คุณกำลังรับฟังรายการ Shine A Light Podcast แสงส่องวรรณกรรม โดยสมาคมนักเขียนแห่งประเทศไทย นำเสนอทุกวันจันทร์พุธศุกร์ทางช่อง YouTube Thai Writers ดำเนินรายการโดยชัยจักรทวยุทธานนท์
สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่เคารพครับ พบกับรายการ Shine A Light Podcast แสงส่องวรรณกรรม โดยสมาคมนักเขียนแห่งประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ เพิ่งปิดรับผลงานไปเมื่อไม่กี่วันนี้นะครับกับการประกวดรางวัลซีไรต์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ซึ่งก็เป็นรางวัลระดับชาติระดับนานาชาติที่ทุกคนรู้จักแล้วก็เฝ้ารอนะครับว่าปีนี้จะมีเล่มไหนส่งเข้ามาบ้าง เอ๊ะ จะมี double ไหม จะมี triple ไหมนะครับ ทุกคนก็จะตั้งคำถามกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า วันนี้รายการของเราได้รับเกียรติจากอาจารย์อลงกตใหม่ด้วงนะครับ หรือคุณไผ่นะฮะ ซึ่งพูดอย่างนี้เนี่ยหลายคนอาจจะไม่รู้จัก แต่ถ้าพูดถึงคอลัมน์วิจารณ์หนังสือวิจารณ์วรรณกรรมที่เขียนโดยนามปากกาว่ากัลปพฤกษ์ ผมว่าคนที่อยู่ในวงการต้องรู้จักแน่นอนนะครับวันนี้อาจารย์ไผ่อยู่ในสายกับเรานะครับ แล้วก็จะพูดคุยกันถึงเรื่องรางวัลซีไรต์ เพราะว่าท่านเป็นหนึ่งในคณะกรรมการดำเนินการในการประกวดครั้งนี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับอาจารย์ไผ่ครับ
ครับ สวัสดีครับคุณต้นครับ
ครับ ขอบพระคุณที่ให้เกียรติกับทางรายการของเรานะครับ
ครับ ด้วยความยินดีเลยครับ
ครับผม อันนี้อยากจะถามอาจารย์เลยว่าปีนี้ส่งกันเยอะไหม
โอ้คึกคักมากเลยครับ ปีนี้นะครับ ตอนนี้ก็ห้าสิบปลายๆแล้วครับ
ครับ
คือเกือบจะหกสิบแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เพิ่งจะปิดรับสมัครไปเมื่อวันที่สามสิบมิถุนายนนะครับช่วงนี้ก็ยังต้องรอบางเล่มที่อาจจะส่งมาวันสุดท้าย
อืม ครับผม ครับ
นะครับ แล้วก็ใช้เวลาในการเดินทางนิดนึงนะครับก่อนที่จะมาถึงทางโรงแรมโอเรียนเต็ลนะครับ
ครับ
ก็อาจจะต้องรออีกสักประมาณสัปดาห์หนึ่งนะครับ เพื่อที่จะรวบรวมจำนวนทั้งหมดนะครับ แต่ว่าณตอนนี้เนี่ยเฉียดจะหกสิบแล้วครับ
อืม
ก็เยอะอยู่พอสมควรครับ
ใช่ใช่ เอาตีง่ายๆว่าตอนนี้หกสิบแล้วกันนะฮะ หกสิบนี่แล้วก็ไม่ใช่เล่มเดียวจบด้วยนะ
ครับครับ น่าน่าจะมี
ใช่ไหมอาจารย์ <laughs> บางเล่มมีมากกว่าหนึ่งเล่มใช่ไหมฮะ บางปกเนี่ยนะ
ใช่ครับมา <laughs> จะเรียกว่าเป็นเล่มไม่ได้นะครับ เพราะว่าบางเล่มเนี่ยก็โหสามเล่มจบเลยนะครับ
ครับ อ่า
มี
อืม
มีหลากหลายมากเลยครับ มีทั้งที่เป็นนิยายขนาดสั้นนะครับเล่มบางๆก็มีนะครับ
ใช่ ครับ
บางเล่มก็สองสามเล่มจบนะครับก็
อืม
ก็หลากหลายอยู่พอสมควรเลยครับ
ภาพรวมเป็นยังไงอาจารย์ปีนี้อาจารย์มองงานที่เขาส่งเข้ามาเนี่ย
ครับก็มีมีความหลากหลายมากเลยทีเดียวนะครับ ก็จริงๆก็มีหลากหลายแนวเลยนะครับถึงแม้ว่าชื่อรางวัลซีไรต์นะครับ
ครับ
เราจะใช้คำภาษาไทยว่าเป็นรางวัลวรรณกรรมสร้างสรรค์ยอดเยี่ยมแห่งอาเซียนนะครับแต่จริงๆแล้วคำว่าสร้างสรรค์จริงๆก็กินความกว้างนะครับ
ครับ ครับ
มันจริงๆก็ไม่ได้มีเฉพาะวรรณกรรมประเทศหนักๆเท่านั้นนะครับ มันก็มีวรรณกรรมแนวอื่นๆที่ที่เคยเข้ารอบสุดท้ายหรือว่าที่เคยได้รางวัลก็มีนะครับ
ครับ
อย่างวรรณกรรมที่เกี่ยวกับความรักนะครับวรรณกรรม
ครับ
เกี่ยวกับการผจญภัยหรือแม้แต่เรื่องสืบสวนสอบสวนอะไรก็มีซึ่งปีนี้ที่ส่งมานะครับจากที่ดูชื่อซึ่งตอนนี้อาจจะยังเอ่ยเอ่ยถึงยังไม่ได้นะครับเดี๋ยวต้องรอให้ชัดเจนก่อนนะครับว่ามีเล่มไหนบ้างเราถึงจะประกาศไปทีเดียวเลยนะครับแต่ว่าดูจากชื่อที่ส่งมาแล้วนะครับก็ก็หลากหลายเลยทีเดียวมีทุกแนวเลยนะครับ
อืม ครับผม ครับ ครับ อืม
มีทั้งนิยายรักมีทั้งนิยายอิงประวัติศาสตร์นะครับ
อืม
เข้มข้นแนววรรณกรรมเข้มข้นชีวิตการเมืองอะไรก็มีครับมีวรรณกรรมศาสนา
ครับ
หรือแม้แต่นิยายวายก็มีครับแอล
อื
จี บี ที อย่างเงี้ยครับก็เท่าที่ดูชื่ออยู่นะครับแล้วก็มีความเป็นสากลด้วยครับคุณต้นครับบางเล่มเนี่ยดูชื่อแล้วนะครับดูนามปากกาแล้วเอ๊ะเป็นนิยายแปลหรือเปล่านะครับแต่พอเข้าไปดูข้อมูลแล้วผู้เขียนก็เป็นเป็นคนไทยนี่แหละครับเพียงแต่ว่าใช้ชื่อนิยายและนามปากกาให้ดูเหมือนเป็นเสมือนเป็นงานแปลอย่างนี้ก็เป็นเป็นรูปแบบใหม่ๆที่ที่น่าสนใจดีครับ
ม ๆๆ อืม ครับ อืม ครับ อืม เป็นรูปแบบนะเป็นสไตล์ที่หลากหลายใช่ๆอืม
ก็ก็หลากหลายมีมีทุกแนวเลยครับที่ที่ส่งมาครับ
ได้ยินมาว่ามีประเภทอะไรนะ Self Publish หรือว่า เอ่อ ที่ยังไม่ได้เข้าสู่กระบวนการของสำนักพิมพ์ แต่ว่าคนเขียนเนี่ยเขียนขึ้นมาแล้วก็เอาไปพิมพ์เพื่อที่จะ เอ่อ ส่งเฉพาะรายการนี้ก่อน มีเยอะไหมครับแบบนี้อาจารย์
โอ้มีมีมากพอสมควรเลยครับจริงๆไม่ไม่ใช่เฉพาะปีนี้นะครับคุณต้นจริงๆก็หลายปีที่ผ่านมาก็จะเจอกรณีอย่างนี้เยอะนะครับก็คือ
ครับ อืม
นักเขียนนะครับก็คือจะพิมพ์แบบ on demand เลยนะครับพิมพ์พิมพ์เองเลยนะครับโดยที่ไม่ได้พิมพ์ผ่านสำนักพิมพ์ใหญ่ๆนะครับ
อืม ครับ ครับ
ซึ่งเดี๋ยวนี้ก็มีร้านรวงที่ให้บริการเยอะแยะมากมายเลยนะครับจริงๆก็มีมีอยู่ทั่วประเทศนะครับเรามีกติกาแค่ว่าขอให้มีเลข
ครับ
ไอ เอส บี เอ็น เท่านั้นนะครับให้เป็นมาตรฐานหน่อยนะครับ
อืม ครับ
ซึ่งจริงๆก็ขอได้ไม่ยากนะครับสามารถที่จะ
ใช่ๆ
ขอเลข ไอ เอส บี เอ็น จากสำนักหอสมุดแห่งชาติกันได้อยู่แล้วนะครับมีหลายเล่มที่ไม่ไม่ไม่ได้ส่งมาจากสำนักพิมพ์ใหญ่ๆนะครับก็คือพิมพ์พิมพ์เองเลยครับ
ครับ ครับ
มากอยู่พอสมควรนะครับ
อืม
ครับ
ก็แสดงว่าปีนี้น่าจะคึกคักนะ แล้วผมแอบสงสารกรรมการด้วยนะว่าจะต้องอ่านเยอะขนาดไหนอะนะครับ
น่าจะหนักกันอยู่ครับน่าจะเป็นการอ่านที่สนุกสนานเลยทีเดียวเพราะว่ามีความหลากหลาย
อืม ครับ ครับ
แล้วดูดูจากชื่อต่างๆแล้วเนี่ยก็คิดว่าแต่ละเรื่องน่าจะมีความน่าสนใจของตัวเองนะครับก็
อืม
นอกจากจะต้องอ่านแล้วยังต้องมาถกเถียงกันด้วยใช่ไหมครับโดยปกติแล้วของ
ใช่ๆ เออ
กรรมการของของซีไรต์ในแต่ละรอบนะครับก็จะมีกรรมการที่มีความหลากหลายนะครับทั้ง
ครับ ครับ
อาจารย์มหาวิทยาลัยนะครับที่สอนทางด้านวรรณกรรมวรรณคดีนะครับ
อืม ครับ
มีนักเขียนกวีมีนักวิจารณ์นะครับก็จะมีหลายแง่มุมที่จะได้มาถกเถียงกันนะครับว่าเล่มไหนที่ควรจะให้เข้ารอบต่อๆไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ คราวนี้มาถึงคำถามเด็ดเลย เอาเป็นว่าถามกันแบบตรงไปตรงมาเลยนะอาจารย์มองแนวโน้มว่าปีนี้โอกาสที่จะเกิด
ครับ ตรงมาว่า
Double ซีไรต์ รายใหม่ หรือ Triple ซีไรต์ มีโอกาสเกิดขึ้นแค่ไหนจ๊ะ
ก็คงตอบได้ว่าก็เป็นไปได้ทั้งคู่เลยครับ เพราะว่าก็มีมีแชมป์เก่าส่งส่งมาด้วยครับ ก็มีทั้งแชมป์เก่าที่เคยได้รางวัลไปแล้วนะครับมีนักเขียนเจนสนามที่เข้ารอบสุดท้ายมาหลายครั้งหลายครา
อืม ครับ อืม ครับ
ก็ก็ส่งกันมานะครับ แล้วก็มีนักเขียนใหม่ที่ที่ไม่คุ้นชื่อนักก็ก็คือเคล้าหลากหลายเลยครับ
อืม
แต่ว่าอย่างที่คุณต้นถามมาก็ก็ยังมีความเป็นไปได้อยู่นะครับ
ครับ
แต่จริงๆแล้วในส่วนของประเด็นเอ่อ double ซีไรต์ หรือแม้แต่ triple ซีไรต์ ก็ก็ดีนะครับ มันเป็นเรื่องของสถิติในการมองแบบในอดีตที่ผ่านมา แต่ว่าเวลาที่กรรมการตัดสินแต่ละปีครับ
ครับ
ก็คือมันต้องเปรียบเทียบกันใน
อืม
บรรดาหนังสือในกองที่ส่งมาแต่ละปีแต่ละปีว่าเล่มไหนเด่นเล่มไหนไม่เด่นนะครับเราคงไม่ถึงกับพิจารณาว่าถ้าเกิดเคยได้รางวัลไปแล้วก็
ครับ
ไม่น่าจะได้อีกคงคงไม่ได้มองอะไรแบบนั้น
ไม่ไม่ได้เอาเรื่องนั้นมาคิดใช่ครับ
แต่ว่าก็คือเทียบกับหนังสือที่ส่งประกวดในแต่ละปีจริงๆว่าว่าเป็นอย่างไร เพราะฉะนั้นโอกาสมันก็เกิดขึ้นได้หมดนะครับว่า
อืม
คนที่เคยได้รางวัลมาแล้ว ก็อาจจะก็ก็เป็นไปได้ครับต้องต้องลุ้นกันต่อไปครับลุ้นกันต่อไปครับ
อา ครับผม ใช่ต้องลุ้นกันจริง ๆ นะ สำหรับแต่ละปีด้วยนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับแต่ละปีแต่ละปีไปก็เดี๋ยวหลังจากที่ผ่านไปสักประมาณหนึ่งสัปดาห์นะครับให้ให้หนังสือที่ส่งมาจากอาจจะเป็นจังหวัดไกลๆนะครับมาถึงจนเรามั่นใจว่าครบถ้วนแล้วนะครับก็น่าจะประกาศรายชื่อได้สักประมาณกลางเดือนนะครับไม่ไม่น่าจะเกินนั้นครับก็จะได้รับทราบทั่วกันว่ามีเล่มไหนที่ส่งเข้ามาประกวดในปีนี้บ้างซึ่งก็คึกคักหลากหลายครับ
ใช่ ใช่ๆ ครับ อืม ครับ ดีครับ
นักเขียนหญิงก็เยอะนะครับนักเขียนสตรีเท่าที่ดูชื่ออยู่ก็ก็มากพอสมควรเลยทีเดียวครับนักเขียนสตรีทั้งผู้หญิงผู้ชายส่งกันมาครับ
อืมๆใช่ ครับ ดีครับ
ก็ก็น่าจะสนุกอยู่ครับการประกวดของปีนี้ครับ
ครับอาจารย์ ครับ อาจารย์ผมอยากทราบนิดหนึ่ง ผมถามแทนใจคนฟังก็แล้วกันว่า กรรมการซีไรต์เนี่ยเขาทำอะไรกันบ้าง
ครับ
บรรยากาศที่เกิดขึ้นใน เอ่อ การประกวดตั้งแต่การคัดเลือกกลั่นกรองไปจนถึง เอ่อ รอบสุดท้ายเนี่ย อาจารย์พอจะเล่าภาพรวมจากประสบการณ์ที่อาจารย์มีส่วนร่วมในการประกวดรายการเนี้ย เล่าให้เราฟังนิดหนึ่งได้ไหมครับอาจารย์
ครับได้ครับจริงๆผมก็เคยเป็นกรรมการคัดเลือกนะครับเมื่อปีกวีนิพนธ์จริงๆก็เป็นรอบเดียวกับคุณคุณต้นนะครับเดี๋ยวช่วยกัน
<laughs> ครับผม
เล่าก็ได้นะครับก็กระบวนการก็คือจากหนังสือที่ส่งมาทั้งหมดนะครับโอเคเราก็ต้องตรวจสอบเบื้องต้นนะครับว่าสอดคล้องตามกติกาหรือเปล่านะครับ
ครับ ครับ ครับ
ในเรื่องของรอบปีการพิมพ์อะไรต่างๆนะครับแล้วก็มีเลข
ครับ
ไอ เอส บี เอ็น ถูกต้องไหม
ครับ
ตรงตามกติกาไหมนะครับก็จะมีการดูตรงนี้เป็นเบื้องแรกก่อนนะครับหลังจากที่ได้หนังสือที่ผ่านกติกาเบื้องต้นเหล่านี้แล้วเราก็ไล่อ่านกันเลยนะครับ
ครับ
ก็อาจจะแบ่งนะครับยี่สิบเล่มรอบละยี่สิบเล่มแล้วก็มาคุยกันมารีวิวกันนะครับว่าคิดว่าเล่มไหนน่าจะเข้าบ้างนะครับก็จะมีการกลั่นกรองที่เข้มข้นแล้วก็มีการถกเถียงกันอย่างอย่างสนุกสนานเข้มข้นจริงๆเพราะอย่างที่บอกครับกรรมการมาจากหลากหลาย
อืม
อาชีพหลากหลาย background นะครับเพราะฉะนั้นมุมมองก็จะต่างกันนะครับก็เราก็ถกเถียงกันพอสมควรนะครับคุณต้นก็น่าจะทำได้ช่วงนั้นบรรยากาศก็
ครับ อืม
ก็จะคึกคักทุกทุกรอบที่ที่เราได้คุยกันนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วก็จริงๆก็อยากจะเล่าว่าบางเล่มที่แม้จะตกรอบไปนะครับแต่บางกรรมการบางท่านก็อาจจะชอบเล่มนั้นมากเหลือเกินนะครับเพียงแต่ว่าเสียงคะแนนมันไม่ถึงเท่านั้นเองนะครับ
ใช่ครับใช่ อืม <chuckles> ครับครับ
คือเวลาเราได้เห็นใครที่ defend ให้กับเล่มไหนแล้วรู้สึกเหมือนดีใจแทนเล่มนั้นว่าโอ้มีคนที่ที่ชื่นชอบอ่ามากนะครับแต่ว่าก็ด้วยอาจจะคะแนนยังไม่ถึงยังสู้เล่มอื่นไม่ได้ก็เลยต้องตกรอบไปแต่ว่าเล่มที่ตกรอบก็ไม่ได้หมายความว่าจะไม่ได้พูดคุยกันนะครับเราคุยกันอย่างเข้มข้นในทุกๆเล่มเลยนะครับ
อืม ใช่ ใช่ ครับ
ซึ่งอย่างรอบที่ผมเป็นกรรมการคัดเลือกรอบนั้นกวีนิพนธ์กับคุณต้น
ครับ
เมื่อปีหกสองนะครับ
ใช่ๆ ๆ
ใช่แล้วก็แล้วก็ทำหน้าที่จบอยู่ที่ shortlist ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แปดเล่มสุดท้าย ครับอันนั้นก็คือผ่านการคุยกันมาอย่างอย่างเข้มข้นจริงๆนะครับแล้วเราก็ส่งต่อให้กับกรรมการ
<chuckles> อืม ผมจำบรรยากาศตอนนั้น ได้แน่นอน
ครับ
<chuckles>
ใช่ไหมครับคุณต้น
เออใช่ ๆ เป็นอะไรที่สนุกนะครับ
ครับ
สนุก เออ
ใช่ครับ
ใช่
สนุกแล้วก็ได้ได้แลกเปลี่ยนอะไรกันมากมายพอสมควรซึ่งมุมมองก็จะหลากหลายจริงๆ
จริงครับ
นะครับครูอาจารย์ ด้านด้านวิชาการก็จะมองแบบนึงกวีก็จะมองแบบนึง
อืม ใช่
นักวิจารณ์ก็จะมองแบบนึงแต่พอได้คุยกัน
ครับ
ในทีมกรรมการแล้วรู้สึกว่าเออมัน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 งอกเงยนะครับมันก็ทำให้
อืม ใช่
มีมุมมองที่ละเอียดมากขึ้นนะครับแล้วก็สุดท้ายก็จะได้เป็นมติรวมนะครับคือเล่มที่จะได้เข้ารอบจริงๆก็คือเล่มที่กรรมการทั้งคณะเห็นพ้องนะครับฉะนั้นบางเล่มที่แม้กรรมการบางท่านจะชอบมากๆแต่ถ้าคะแนนไม่ถึงจริงๆก็ก็อาจจะต้องตกไปในในแต่ละรอบแต่ว่าก็จะเล่าให้กับผู้ที่ส่งประกวด
ใช่ ครับ ใช่ อา ใช่ครับ
ได้ฟังอย่างอุ่นใจว่าบางเล่มก็แหม กรรมการชอบเหลือเกินแต่ว่าคะแนนไม่ถึงจริงๆก็
อา <clears throat> ใช่
ไม่สามารถที่จะเข้ารอบมาได้ไม่ไม่ไม่ได้หมายความว่าตกไปแล้วจะ กรรมการจะไม่ได้ชอบเลยอะไรไม่ไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นนะครับ
ใช่ครับ
มันก็จะมีลักษณะนี้อยู่แล้วก็ซีไรต์อย่างหนึ่งก็คือเรามีทั้งรอบ long list และ short list นะครับจริงๆ
ใช่ครับ
ก็คือ อยากให้มองว่าซีไรต์นี่ไม่ได้ มีผู้ชนะเพียงแค่เล่มเดียวนะครับการที่เรามีทั้ง
ครับ
long list short list มันก็แสดงให้เห็นแล้วว่าบางบางเล่มที่เราอยากจะชวนให้ผู้อ่านนี่ได้ลองอ่านกันจริงๆนะครับแล้วก็เลยมีทั้งรอบ long list แล้วก็ short list นะครับซึ่งอย่างโดยเฉพาะรอบ short list เนี่ยเราก็คัดมาอย่างหลากหลาย
อืม
แต่ละเล่มก็จะไม่ซ้ำทางกันเลยนะครับก็เชื่อว่ากรรมการ
ครับ
รอบคัดเลือกทุกรอบนะครับก็พยายามคัดให้กรรมการตัดสินต้องหนักใจที่สุดนะคุณต้นเนาะ
<chuckles> จริงครับ <chuckles>
ก็คือแต่ละเล่มก็จะโดดเด่นในแนวของ
อา
ของตัวเองอย่างเงี้ยครับแล้วก็ให้
ครับ
กรรมการตัดสินไปพูดคุยกันอีกทีหนึ่งว่าเล่มไหนควรจะได้รับรางวัลนะครับแต่ว่าเล่มที่เข้ารอบสุดท้ายเนี่ยจะพยายามคัดให้ให้มีคุณภาพที่หลากหลายนะครับจะไม่มีเล่มที่ซ้ำทางกันเลยนะครับแล้วก็แต่ละเล่มก็จะโดดเด่นในแนวทางนั้นจริงๆนะครับอย่างที่เราได้คัดเลือกกันมาแต่ละปีนะครับ
ครับ อืม ครับใช่ ครับ
ซึ่งเดี๋ยวก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าปีนี้จะเป็นอย่างไรนะครับจะมีเข้ารอบ
อืม
long list short list กันกี่เล่มนะครับ
ครับ แล้วก็จริง
ใช่ครับ
ๆ สิ่งหนึ่งที่เขาต้องติดตามพร้อม ๆ กับ อ่า Long list Short list ก็คือความเห็นของ คณะกรรมการต่อเล่มนั้นใช่ไหมฮะเพราะว่าเวลาเราเอ่อนั่นเนี่ยเราก็จะรอดูว่าเอ๊ะกรรมการจะเขียนยังไงจะจะถ่ายทอดเรื่องราวแบบนี้ยังไง
อ่าครับ ใช่ครับ อันนี้เป็นเป็นธรรมเนียมครับก็ก็คงจะมีมีทุกปีครับปีนี้ก็คงจะมีด้วย
ครับ ใช่
โดยเฉพาะในรอบคัดเลือกนะครับรอบ shortlist นะครับแล้วก็จะมีเขียนอธิบายไว้ด้วยนะครับว่าแต่ละเล่มโดดเด่นยังไงนะครับ
ครับ ครับ ใช่ กระซิบอาจารย์นะขณะที่ว่านักเขียนบางคนเดาด้วยนะเพราะว่าเขาไม่ได้ใส่
ครับ ว่าใคร
ชื่อกรรมการนี่
ใช่
ว่าใครเป็นคนเขียน
นี่ใครเขียนเล่มไหน
ถึงเล่มนี้ใช่นักเขียนบางคนรออ่านและรอดูว่าเล่มของตัวเองเนี่ยเขาจะเขียนว่ายังไงและเดากันด้วยนะครับว่าใครเป็นคนเขียนเอ่อคำแนะนำแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
นะครับ อ๋อ แล้วก็จะมีการจับคู่ว่าตอนที่แถลงข่าวประกาศผลรอบคัดเลือกใครถือเล่มไหนใครประกาศเล่มไหนอันนี้จริงๆเราก็เราก็แบ่งๆกัน
อ๋อ ใช่ ใช่
<laughs> ด้วยด้วยหลายเหตุผลนะครับก็ก็ไม่มันก็ก็ไม่ได้หมายความว่าท่านนั้นเหมือนกับว่าจะจะเชียร์เล่มไหนเป็นพิเศษอะไรอย่างนี้ครับเราก็ทำงานเป็นคณะกรรมการจริงๆนะครับแล้วก็
ใช่ครับ อืม อืม ใช่ ใช่
แล้วก็แบ่งปันคือทุกอย่างก็คือเป็นมติร่วมกันนะครับ
อืม
ซึ่งซีไรต์ก็ให้ความสำคัญตรงนี้ว่ามันก็ไม่ได้เป็นรสนิยมของใครคนใดคนเดียวนะครับการทำงานก็คือเป็นคณะกรรมการ
ใช่ครับ เป็นคณะกรรมการ
มีมุมมองมีความเห็นที่หลากหลายก็จะทำให้ผลการตัดสินเนี่ยมีความเข้มข้นนะครับ
ครับ
อย่างที่ที่เราเคยดูกวีนิพนธ์กันเมื่อสองปีที่แล้วนะครับคุณต้นก็ก็น่าจะเห็นภาพอยู่นะครับว่าเป็นยังไงบ้าง
ครับ ครับ ใช่ครับ อาจารย์คราวนี้ผมถามอีกนิดหนึ่งเอ่อในฐานะที่อาจารย์เป็นนักวิจารณ์เนี่ยอาจารย์มองทิศทางของงานเขียนไทยในปัจจุบันยังไงบ้างครับ
ครับ จริงๆก็ยังมีความแปลกใหม่อยู่เสมอนะครับถึงแม้ว่างานวรรณกรรมไทยเนี่ยมันจะวิวัฒน์พัฒนามาหลายปีแล้วนะครับแต่ว่าด้วยสภาพสังคมที่เปลี่ยนไปแนวทางการเขียนที่เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปนะครับทำให้งานวรรณกรรมนะครับโดยเฉพาะที่ส่งประกวดซีไรต์เนี่ยก็มีความหลากหลายและก็มีความร่วมสมัยอยู่เสมอนะครับเพราะฉะนั้นก็เราก็จะได้เห็นแนวทางใหม่ๆแปลกๆใหม่ๆออกไปนะครับมีมีความคิดสร้างสรรค์ที่เราไม่เคยอ่านมาก่อนจากงานวรรณกรรมยุคอื่นๆนะครับมันก็จะมีมีเทรนด์ใหม่ๆนะครับอย่างรอบนี้ก็มีอย่างนี้
อืม ครับ ครับ อืม ครับ ครับ
ดี ไอ วาย อย่างเงี้ยครับก็ก็ก็มีเข้ามาซึ่งก็สามารถที่จะทำให้มันมีมุมมองที่ใหม่ๆได้เหมือนกันนะครับหรือว่าในส่วนของความเป็นสากลนะครับบางอย่างอย่างบางเล่มเนี่ยก็พูดถึงชื่อเมืองหรือสถานที่ที่มาจากต่างแดนอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เหมือนขยายพรมแดนนะครับนอกจากจะสนใจเรื่องราวที่เกิดขึ้นในประเทศบ้านเราแล้ว
อืม ครับ อืม
ก็ยังหยิบยกเรื่องราวจากต่างต่างชาติต่างประเทศมาเล่าให้ฟังกันด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็
ครับ
ดูแล้วก็มีมีความแปลกใหม่อยู่เสมอๆนะครับซึ่ง
ครับ
ซีไรต์ก็จะให้ความสำคัญกับตรงนี้แหละครับในเรื่องของความริเริ่มสร้างสรรค์นะครับ
อืมอืม
ก็คืออ่านแล้วต้องรู้สึกว่าเออมันมีความสดใหม่นะครับมีความความความริเริ่มนะครับที่ที่ชัดเจนโดดเด่นนะครับก็ก็ก็จะมีโอกาสที่จะเข้าเข้ารอบได้มากขึ้นครับ
ครับ อืมเป็น
ครับผมว่ามันก็ก็ยังยังเติบโตไปได้แล้วก็มีอะไรใหม่ๆให้อ่านอยู่ตลอดครับ
ครับเป็นมุมมองที่ถ้าเป็นนักเขียนนะก็ต้องบอกว่าฟังแล้วชื่นใจนะครับอาจารย์
ครับ
<chuckles> ชื่นใจมากเออ
ครับก็ ก็อยากเป็นกำลังใจให้ก็ในนามของคณะกรรมการดำเนินงานก็รู้สึกขอบคุณนะครับที่นักเขียนก็สนใจส่งผลงานกันมามากมายเลยนะครับจริงๆปีนี้นะครับเรามีการเปิดฟอร์มออนไลน์ด้วยนะครับ
อืม
เปิดไปตั้งแต่วันแรกที่ประกาศรับก็คือวันที่หนึ่งเมษายนนะครับเปิดฟอร์มวันแรกปุ๊บนะครับ
ครับ
ส่งมาสี่เล่มเลยวันแรก
อืม
ภายในวันแรกนะครับแสดงว่าแสดงว่าเตรียมส่งเหมือนว่า
อืม อา เตรียมตัวมาอย่างดีพร้อมพร้อมเสมอ
เตรียมมานานแล้วนะครับเมื่อไหร่ซีไรต์จะประกาศสักทีนึง
เปิดปุ๊บส่งปั๊บเลยใช่ไหมครับ?
เปิดวันแรกปุ๊บ ส่งปั๊บเลยครับมาสี่เล่มโอ้เราก็ดีใจนะครับ
อืม ครับ
อุ่นใจสบายใจว่าเออก็มีคนที่ที่สนใจอยากอยากจะส่งหนังสืออยู่นะครับแล้วก็ดูจำนวนปีนี้แล้วก็มากมายพอสมควรก็ก็
อืม
ยังยังอบอุ่นอยู่นะครับก็ก็ก็ดีใจที่ที่เห็นการเขียนที่ที่คึกคักขึ้นนะครับแล้วก็เห็นการที่นักเขียนหลายท่านนะครับก็ลงทุนลงแรงนะครับลงกำลังทรัพย์ด้วยนะครับในการจัดพิมพ์เองนะครับก็เข้าใจว่าด้วยสถานการณ์การตลาดปัจจุบันนะครับการพิมพ์หนังสือโดยผ่านสำนักพิมพ์ใหญ่ๆบางทีมันก็ยากแล้วก็ใช้เวลานะครับเพราะฉะนั้นหลายท่านก็เลยเลือกที่จะพิมพ์ออกมาเองเลยนะครับเพื่อที่จะส่งเข้าประกวดนะครับแล้วถ้ามีโอกาสได้เข้ารอบต่างๆก็อาจจะมีโอกาสได้พิมพ์กับสำนักพิมพ์
ครับ ครับ อืม ใช่ ครับ ใช่ ครับ ใช่
ใหญ่ๆต่อไปในในรอบต่อๆไปนะครับก็จะมีหลายกรณีที่เป็นเช่นนั้นก็
ครับผม ใช่ ครับผม
ก็รู้สึกว่านักเขียนหลายท่านก็ยินดีที่จะทุ่มเทตรงนี้นะครับเพื่อให้มีผลงานออกมาเพราะฉะนั้นกรรมการก็จะตั้งใจอ่านกันอย่างอย่างเต็มที่นะครับ
ใช่ อา เพราะฉะนั้นกรรมการในช่วงนี้ก็ต้องนอนให้พอเพียงนะครับ เพราะว่าจะต้องอ่านอีกหลายเล่มเลยเนาะ
ครับ
แล้วก็ได้ยินว่าปีนี้เนี่ยเรามีขยายเวลาเนาะ
ใช่ครับ
ช่วง ช่วงที่ผ่านมาใช่ไหมครับ?
อ๋อใช่ใช่ครับช่วงเพราะว่าสถานการณ์โควิดเดิมเราจะปิด
โควิดใช่
รับวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมครับ
อืม
แต่ว่าช่วงนั้นโควิดก็กลับมาพอดีก็เลยหลายท่านก็ประสบปัญหานะครับเรื่องของการจัดพิมพ์ก็ดีจัดส่งก็ดีมันก็ล่าช้าไป
ครับ อืมอืม ใช่
คณะกรรมการดำเนินงานก็เลยหารือกันว่างั้นน่าจะต้องขยายเวลานะครับแล้วก็เลยขยายเวลามาอีกหนึ่งเดือน
ครับ เรื่องก็เพิ่มขึ้นเกือบ หกสิบ ทะลุ ผมว่าทะลุอะ ยังไงปีนี้ก็ทะลุ หกสิบ แน่เออ
เป็นไปได้ครับเป็นไปได้พอสมควรก็เดี๋ยวรออีกสักประมาณสองสัปดาห์ครับก็น่าน่าจะได้เห็นรายชื่อกันครับ
ครับ ครับ เออ
อ๋อแล้วก็มีอีกอีกเทรนด์หนึ่งนะครับก็คืออ่ามีมีสอบถามมาเหมือนกันครับในกรณีของอ่านิยายออนไลน์นะครับเดี๋ยวนี้ก็อ่าเป็นตลาดใหญ่แล้วก็ได้รับความนิยมมากเลยนะครับว่าสามารถที่จะส่งนิยายรูปแบบออนไลน์เข้าประกวดได้ไหมนะครับ
ครับครับ ครับ อืม อืม
ซึ่งถ้าโดยระเบียบปัจจุบันนะครับเรายังรับเป็นเล่มอยู่นะครับ
ครับ
ด้วยความที่ในในรูปแบบออนไลน์มันก็จะมีข้อจำกัดว่าคือนักเขียนก็สามารถที่จะไปปรับเปลี่ยนแก้ไขอะไรได้ตลอดเวลาใช่ไหมครับคือถ้าเป็นการส่งประกวดแล้วเนี่ยมันก็ต้องมีการพิมพ์ออกมาเป็นเล่มเพื่อจะได้เป็นหลักฐานชัดเจนว่ากรรมการอ่านฉบับไหนเวอร์ชันไหนเพราะฉะนั้นก็คือถึงแม้จะเป็นนิยายออนไลน์เราก็ไม่ปิดกั้นแต่ว่าจะต้องพิมพ์ออกมาเป็นเล่มอาจจะเป็น
อ๋อใช่ ใช่ครับ
print on demand สิบหกเล่มส่งมาก่อนก็ได้นะครับก็มีผู้สอบถามมาเหมือนกันนะครับก็ได้ให้คำแนะนำไปว่า
อืม ใช่ อืม
ว่าสุดท้ายแล้วก็คือต้องส่งมาเป็นเล่มอยู่ดีนะครับแล้วก็ส่งมาที่ที่โรงแรมโอเรียนเต็ลเพื่อที่เราจะได้มีเล่มเป็นหลักฐานแต่จริงๆแล้วมีหลายเรื่องเลยนะครับที่ที่น่าสนใจที่เป็นรูปแบบของนิยายออนไลน์มาก่อนนะครับแต่ว่าถ้าเป็นในเชิงของการส่งประกวดแล้วก็ยังจะต้องขอยึดตามระเบียบเดิมที่จะต้องส่งเป็นเล่มแล้วก็ขอ
อืม ครับ ส อืม ใช่ครับ
ไอ เอส บี เอ็น ให้เรียบร้อยนะครับซึ่ง
ครับ
ผู้ที่สนใจเขาก็คงต้องยึดแบบนี้อยู่ครับ
ในจำนวนปีนี้เนี่ยที่ส่งมาเอาตีซะว่า หกสิบ เล่มเนี่ย ในนั้นมีเรื่องที่เดิมเป็นออนไลน์มาก่อนใช่ไหมฮะอาจารย์
ใช่ครับมีครับเท่าเท่าที่เห็นอยู่ประมาณ
อืม
สามสี่ สี่เรื่องได้แล้วครับ
อืม
ก็มีมีหลายรูปแบบเลยครับมีทั้งที่ลงตามตามสื่อสื่อออนไลน์ต่างๆแล้วก็เว็บนิยายออนไลน์อะไรต่างๆซึ่ง
ครับ อ๋อ ครับ ใช่
เราก็ต้องเอ่ออาจจะต้องมาคุยกันกันทีหนึ่งนะครับในใน คณะกรรมการดำเนินงานนะครับว่า
ครับ
เราจะยังไงต่อไปนะครับ
ครับผม
ครับแต่ว่าก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเป็นอีกตลาดใหญ่เลยเหมือนกัน
ครับ ครับ
นะครับในเรื่องของของการเผยแพร่ทางออนไลน์นะครับแต่ว่าในการประกวดซีไรต์เนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีหลักฐานเป็นตัวเล่มเพื่อจะได้ชัดเจนว่ากรรมการอ่านอ่านจากเล่มไหนนะครับก็ยังต้องเป็นเป็นรูปเล่มอยู่นะครับ
อืม ครับอาจารย์ ครับ
ก็ก็จะขอทำความเข้าใจตรงนี้นิดหนึ่งนะครับว่าทำไมถึงยังไม่สามารถที่จะเปิดรับออนไลน์ได้
แหม ครับ
เต็มที่นะครับ
ครับผม ผมเชื่อว่าทุกคนที่ได้ฟังได้รับความเข้าใจ
ครับ
เชื่อว่าทุกคนมั่นใจในกฎกติกาของการประกวดรางวัลซีไรต์แน่นอนนะครับ ขอบพระคุณอาจารย์มากๆเลยครับที่ให้เกียรติกับ
ครับ
รายการของเราในวันนี้นะครับ อาจารย์ ดอกเตอร์อลงกตใหม่ด้วงหรือนามปากกากัลปพฤกษ์นะครับ
ด้วยความยินดีเลยครับ
อาจารย์ไผ่ และเราหวังว่าโอกาสหน้าอาจารย์จะให้เกียรติกับรายการของเราอีกนะครับ ยังไงวันนี้ก็ต้อง
ครับได้เลยครับ
ขอขอบคุณอาจารย์อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วพบกันในโอกาสต่อไป
ครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ขอบคุณเช่นกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ที่ท่านเพิ่งฟังจบไปเป็นรายการ Shine A Light Podcast แสงส่องวรรณกรรม อำนวยการผลิตโดยสมาคมนักเขียนแห่งประเทศไทย ตนพวันบุญทศ บันทึกเสียงและศิลปกรรม ชัยจักรทวยุทธานนท์ พิธีกรและตัดต่อวิดีทัศน์ โดยมีคณิษฐาวชิราภรณ์พฤษและฉัตรชัยคุ้มอนุวงศ์เป็นผู้ประสานงานรายการ พบกันใหม่กับ Shine A Light Podcast แสงส่องวรรณกรรม โดยสมาคมนักเขียนแห่งประเทศไทยในตอนหน้า สวัสดีครับ